ซื้อมาสัก20 ลูก
แล้วยิ่งอยู่ข้างบนยิ่งหนาวเลย ทะเลน้ำอุ่นจริง
ไม่อุ่นได้ไงมันมาจากตรงนู้น
เหมือนเรายิ่งอยู่บนบกเลย
เอาทักทายกล้องหน่อย วิดีโอ เอาหน้าสดๆกันเลยพี่น้อง รู้สึกไงกับการมาเที่ยวครั้งนี้ครับ
หนาวครับผม
ครับมาตั้งแต่กี่โมงครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานเลยครับเราไม่ธรรมดาครับเขาออกจากบ้านตี 3ครับเรามาตั้งแต่เมื่อคืนครับผม
ตั้งแต่เมื่อคืนผมขับมานะครับถึงที่นี่ประมาณ
นี่ครับ
1:45นะครับ
ครับเนี่ยรถจอดอยู่คันแรกนะครับเห็นไหมครับ ข้างๆนี่เทียบไม่ติดเลยนะครับอันเมล่าครับ
โอ้ยเมื่อกี้ไม่ทำไมไม่ถ่ายรีสอร์ทมาด้วยอะ
โอ้ยรีสอร์ทอยู่ข้างบนครับขี้เกียจถ่ายครับ พอดีชาร์จแบตอยู่ เราไม่เปิดเผย เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเราไม่เป็นคนอวดนะครับ
โอเคได้
ครับแต่งตัวอย่างนี้นะครับมาทะเล
แต่รู้สึกว่า หนาวมากเลย
นะครับคนถ่ายก็หนาวเหมือนกันนะครับ เราพร้อมที่จะ ลงกันหรือยังครับ
นอนประมาณ 2:00ตื่นประมาณ 6 โมงนะครับดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่สวยมากครับ
มาไกลครับมาดูพระอาทิตย์
ครับอันนี้คนถ่ายนะครับไม่มีใครถ่ายให้ครับ ไมค์เซลฟี่ก็ไม่มีนะครับต้องถ่ายตัวเองนะครับก็ ผมคิดว่าเราได้เวลาที่จะลงเล่นน้ำทะเลกันแล้วนะครับก็ ลุยนะครับไปเลย นี่ครับเด็กๆครับเล่นน้ำสนุกสนานกันครับ พลอยทักทายไอ้แพรทักทายกล้องหน่อยนิดนึง
เรียกชื่อก็ผิดแล้ว
แต่พลอยชื่อมันเยอะ โอเค พร้อมครับไป ปึ๊บ สวัสดีครับนี่ครับอยู่ที่ทะเลนะครับครับทักทายกล้องหน่อย คลื่นแรงมากครับ คลื่นแรงมากครับโอ้โหสุดยอดเลยครับขึ้น3 เมตรครับ นี่ครับดูคลื่นแล้วก่อนครับ สุดยอดไหมครับ เราเดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะ